วันนี้เรามากันที่ถ้ำพญานครนะครับ แต่ เราจะใช้วิธีการ ลงเรือนะครับ ลงเรือแล้วก็ เดินขึ้นเขา เดี๋ยว พาไปดูครับลงเรือนี่เราเหมาเรือครับ 400 บาท นั่งได้4 คน6 คนนะครับ แต่เรา กำลังจะเดินไปที่เรือนะครับ เราเดินขึ้นมาถึงเรือแล้วนะครับ นั่งเรือไปที่ถ้ำกัน แล้วเราออกเดินทางกัน เรือเราจะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ ไปขึ้นที่ หาด แล้วก็ขึ้นฝั่งกันนะครับ เดินไปตรง หอคอยสีขาวๆ ทางเดิน เข้าสู่เขตถ้ำพญานคร แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเดิน เท้าขึ้นเขาอีกประมาณ 400 เมตรนะครับ ไปครับเรา เดี๋ยวไปดูกันว่า ทางอุทยาน ทางเดินด้านล่างแล้วขึ้นสู่ถ้ำกัน รอบๆวิวครับขากลับก็มาขึ้นเรือที่เดิม นะครับ เดินขึ้นมาด้านบนก็ มีร้านอาหารนะครับ ก็เตรียมน้ำดื่มให้พร้อม เข้าห้องน้ำก็ด้านซ้าย ใช้เวลาน่าจะเดินขึ้นประมาณอีก 20 นาทีระยะทาง 400 เมตร นะครับ ร้านอาหารห้องน้ำ เดี๋ยวเรามาชมตอนเดินขึ้นกันนะครับว่ามันยากแค่ไหน
ต้องไปถ่ายตรง2 กิโลดินี่มันน้อยเกิน
ไม่เป็นไรรู้แล้วไง
นู่นน่ะ2 กิโล
เราเดินมาถึงทางเดินขึ้นแล้วนะครับก็ระยะทาง 430 เมตร เดี๋ยวเรามาเดินขึ้นกันนะครับ
不要啦，我们走上去啦。
慢走啊。
คนจีนคนญี่ปุ่นคน
啊，那个
ประเทศอะไรไม่รู้
สุดยอดไป จบ
这个你拿。
啊啊啊！你拿这里。
你们先走啊。
哎，这个很重哎。
ถึงทางลงถ้ำพญานคร อันนี้เราเดินลงนะครับ
ต้องช้าๆเราหมายถึง มันก็รู้ถึงต้องรอเพราะแบบนี้มันทุกคน รอ ถ้าหนูไม่ลงเดี๋ยวหนูก็จะไม่ลง รอ ไม่ได้ค่ะรอ ถ้ามีบันไดให้หนูไปหนูต้องใช้บันได หนูต้องใช้บันไดบันไดให้หนู
นั่งก่อนนะ
หนูรอ
กลายเป็นเท่าทาน
รอแบบนี้แบบนี้เหนื่อยก็ รอ รอบันไดค่ะ ช้าๆรอแบบนี้ด้วย เพราะถ้าหนูไม่รอแบบนี้แบบนี้ก็ดึงแขนคุณอย่างเงี้ยคุณก็แขนหลุด คุณก็รู้คอนเซ็ปต์ใช่ไหม ถ้าหนูไม่รอแบบนี้หนูก็จะแขนหลุด รอ
ใช้มือเป็นท่อนๆเหรอ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็จะเจ็บหนูก็ต้องไปโรงพยาบาลฉีดยา เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องรอแบบนี้ ใช่ไหมลูกหนูก็ต้องรอแบบนี้ก่อน อย่าขึ้นไปทุกคนเดินข้างล่าง จะเห็น
มันก็ทำแบบนี้เลยรอด้วย
ใช่ค่ะ เนี่ยหนูไปก่อนแบบนี้ได้ รอหมามีค่ะ
มันดำด้วยตัวใหญ่มาก
รอครับ พี่ถ่ายรูปมันแล้วทำเราเดินช้าๆตรงนี้ รอไม่ต้องไปหรอกพี่เข้าไป โอ้ รอ
นี่ดูเขาไปอย่างนี้
รอไม่ได้
จำตอนเรียนลูกเสือได้ปะ
มันไม่กล้าไปถ่ายรูปมั้ง แต่ทุกคนเดินทางบันไดไปทางนี้
เตอร์ถอยมาพิงนี่มานั่งพิงตรงนี้ก่อน
จะได้ไม่มีอะไร
อ่ะนั่งขามาก็ได้นั่ง เอ้ยนั่งขามา
รอค่ะ
อันนี้ลงไปทางนี้นะ
ได้นี่มา แต่หนูต้องรอทีละคนนะน้องไปเป็นคิว เพราะว่าเราใช้บันไดด้วยกัน
หนึ่ง โอเคหนึ่ง เห็นข้างบนไหมเนี่ย เห็นดิ หนึ่ง สอง
รอแบบนี้
ได้ไหม
ด้วย
ทำไมต้องเสียงดัง
นี่มันทำน้ำตกเหรอ
แล้วมีน้ำตกไหม นี่ยังเป็นน้ำตกน้ำตกของปลอมมีเป็นน้ำตกแค่นั้นแต่ก่อน
แล้วตอนนี้ไม่มีน้ำตกเหรอ
เยอะ
ทำไม ไม่มีน้ำตกอ่ะ
They have a lot of มีนิดเดียวค่ะมีตรงนี้แต่บอก
แล้วขึ้นไปเมืองได้แบบ
ไม่ได้เขาบอกว่าถ้าหนูไปเหยียบหนูจะทำให้น้ำตกเขาหัก ถ้าหนูทำของเขาหักก็จะไม่มีใครได้ดู งั้นหนูต้องห้าม มันลื่นมันไม่บอกให้รอ รอเนี่ย รองเท้าก็เหมือนที่เขาลื่นด้วยนะ มันไม่ได้รัดส้นนะรองเท้า
จ๋าครับ
มีลูกหัวเข่าแตกเลย
ว้าว ป๊าป๊าไปไหนแล้ว
หนูยืนกินน้ำก่อน แล้วก็อยู่ตรงนี้ ยืนกินน้ำก่อนค่ะหยุด ยืนกินน้ำ
ตรงนี้ เรียกว่าสะพานธรรมชาตินะครับ ด้านบน จะมีสะพาน เห็นสะพานไหมครับ
หมดแล้วนะ
สะพานอยู่ด้านบนของปากถ้ำ
อันนี้ดูนี่ เรียกมันไม่ก่อน
Yeah, it's like a bit.
เดี๋ยวเราจะไปดู จุดต่อไป
ไปกินน้ำ
เรื่องวันมันเป็น
ด้านบนสะพานนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ถ้ำพญานครกัน ด้านล่างนะครับ เราไป ดูถ้ำพญานครด้านนู้น
จะไม่รู้อะไร
อันนี้ดูข้างล่าง อ๋อไปโน้น
มองถนนเวลาเราจะเดินเรามองข้างหน้า
ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับสำหรับ การมาถ่าย พระที่นั่งก็ ช่วง 10 โมง จนถึง 11 โมงนะครับ แสงจะลอดลงมากระทบตรงพระที่นั่ง ตอนนี้ที่เรามาถึงเนี่ย 11:50 ก็เลยเวลามาเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะ ไม่ได้แสงลอดมากระทบตรงพระที่นั่งสักเท่าไหร่ ไว้ถ้ารอบหน้าถ้าเพื่อนๆมา ก็ต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยนะครับ ให้มาถึงสักประมาณ 9 โมง 9 โมงเช้านะครับ แล้วมานั่งรอเวลาที่แสงจะลอดลงมา จากด้านบนของปากถ้ำ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นมา ด้านบนใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นปากถ้ำอยู่ข้างบน นะครับ พระที่นั่งก็จะอยู่ ด้านล่างตรงนี้ ตอนนี้แสงเที่ยงก็คล้อยไป ตรงกับต้นไม้ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็ ลองดูครับช่วงนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทยอย เข้ามาเที่ยวบ้างแล้วนะครับ มีพอเห็นบ้างยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยว ขอตัวลองถ่ายภาพนิ่งดูบ้างครับ วันนี้ผมเตรียมขาตั้งกล้องมาอยู่ นะครับประมาณนี้โอเคครับ
โอ้ตรงนี้ไม่มีน้ำหยดเลยแห้งผาก
บริเวณด้านหลังของพลับพลานะครับ ย้อนขึ้นไปบน ปากถ้ำ
น้ำปะ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนเนิน ดินด้านบนนะครับก็จะสูงพอๆกันกับ ตรงที่เป็นเนินต้นไม้ ใต้ปากปล่องของถ้ำพอดีนะครับ บรรยากาศ วันนี้ตอนเที่ยงๆนะครับสำหรับปากถ้ำ พญานคร เดินขึ้นมาบนเนินดินนี้ก็จะเห็นภาพมุม กว้างมุมสูง นะครับ ข้างล่างก็ มีนักท่องเที่ยวพอประมาณ ด้านขวาก็เป็นพระที่นั่งนะครับ ลองดูขนาดถ้ำนะครับเทียบกับขนาดพระที่นั่ง ด้านขวา ตรงกลางของภาพในตอนนี้ก็คือตำแหน่งที่ เราเดินเข้ามานะครับ จากทางลงถ้ำพญานคร ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินลง ถ้ำ ไปยังชายหาด นะครับตอนนี้ เวลาก็ เที่ยงครึ่งแล้วไปหาอาหารมื้อเที่ยงทานกันก่อนนะครับ สำหรับทริปถ้ำพญานครในวันนี้ วันวิสาขบูชา
รู้นานแล้วแต่ไม่เคยได้ใช้ สมองมึงไปแล้วกูเชื่อ
ตอนนี้เดินลงมาถึงตรงจุดชมวิวได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ด้านล่างอ่าวด้านล่างจะเป็นจุดที่เราขึ้นเรือ นะครับจะมองเห็นเกาะใกล้ๆ
เขาสุโขทัยเป็นยังไงที่ที่เหมือนกะทิ
เดี๋ยวเราจะเดินลง
อันเขาสุโขทัย
ต่อ
เราก็ขึ้นมาสูงอยู่
ที่ให้พักนะ
ด้านล่างนู่นนะครับ
เรียกว่าชันไม่มีรากเมื่อกี้แต่ข้างบนเป็นที่เสนียดดีนะจริงๆมันเป็น เก่ง
รอรอแล้วน่าจะมาเหมือนฉันอะ
ไม่ต้องใช้เงินเยอะปัญหาแล้วลง
แล้วเราก็เดินทางลงมาถึง ด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ ชายหาดกันต่อ นะครับ ไปเดินไป
แต่ดูดิ
ไม่เอา แล้วน้ำมันแห้งเลย มันงูเลย เออ
แม่จะเดินไหวเหรอ
มันเรียกบอกว่าถ่ายรูปก่อน
ก็เดินจากทางเดินขึ้นเขานะครับ ประมาณ 3 นาที ก็จะมา เจอตรงจุดทางเข้า สำหรับ ท่านที่นั่งเรือมาก็ แสดงบัตรแล้วก็ขึ้นเรือที่ริมชายหาดได้เลย สำหรับท่านที่เดินมาก็ใช้เวลาเดินข้ามเขาไปอีกประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็จะ เจอตรง จุดจอดรถ หรือจุดทำการอุทยานอีกด้านหนึ่งนะครับ เดินขึ้นเขาก็ 30 นาทีก็ แรงเหลือก็เดินได้ นะครับ เดี๋ยวเรา แวะพักทานข้าวกันก่อน นะครับ มีร้านอาหารจุดบริการห้องน้ำสุขาทำดีแล้วครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงเรือกัน
หัวร้อนนะ ใช่ไหม หอยเต็มเลยคุณดูสิ หอยเยอะมากเลยถ้าหนูวิ่งหนูจะล้มนะหนูลองวิ่งไปดิ
หลังจากนั้นเรามาลงเรือกันนะครับ ที่หาดแหลมศาลา นักท่องเที่ยวก็ต้องเดินลงทะเลเหมือนเดิม กลับขึ้นเรือ ลงน้ำกันแล้ว หลังจากขึ้นเรือแล้วก็เดินทางกันต่อ ลงเรือแล้วก็เดินกันต่อ เดินลุยน้ำนะครับ น้ำไม่สูง ครึ่งแข้ง นะครับ เดินถึงฝั่งแล้วก็ ถึงที่จอดรถแล้วนะครับสำหรับทริปถ้ำพญานคร จบลงเท่านี้ ขอบคุณครับ